แสบตาเลยคุณเพื่อน ถึงกันไหมคิดถึงกันไหมเบรกกันมาสปอร์ต
โชว์เมื่อกี้นี้สนุกไหมครับ พวกผมก็สนุกมากๆเหมือนกัน แต่ว่า ก่อนที่จะไปสนุกกันต่อเนี่ย ขออนุญาตเดินกลับไป main stage ก่อนนะฮะ
อ่า
เราจะได้พูดคุยกับ แฟนๆทุกคนที่อยากรู้ถึงครับผม
ในระหว่างที่เดินเราก็พูดได้นะฮะ
ผมโชว์โชว์เสื้อข้างหลัง
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ คุณมีไม้ได้ไงเนี่ยครับ อุ้ยพัดหล่อจังเลยใครอะ อ่ะ ยังไงฮะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ไม่
ขอบคุณครับ เอาคนเดียวเลยปะ เอ่อ ที่หลัง
ว่า
ตอนนี้มันมีอะไรติดฟันผมไม่รู้
อะไรนะอะไรนะ
พี่
คุณลงกลางเวทีอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ช่วยพี่ช่วยไอ้นี่แทนผมหน่อย
ตอนนี้มีอะไรกันนะ
กินอะไรมาก่อนมาเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่รู้
ครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปช่วงต่อไปนะครับผมขอส่ง เพื่อนๆสี่คนลงไปเตรียมตัวสำหรับโชว์ต่อไปก่อนนะฮะ ใครรู้ตัวก็ไปเลยเชิญ
ผมไม่ลง
คุณนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ ผมไม่เปลี่ยน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณด้วย
ผมไม่โชว์
เฮ้ย อันนี้ไม่ได้นะ
ผม
เริ่มกับคุณ
เอ้า
เอา
กลับไปก็ได้ไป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 
ไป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 
เดี๋ยวมาไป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 โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เจอกัน
บาย
โอเคเรามาต่อของเราดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้นี้เนี่ยหลายคนก็คงจะ ทราบกันอยู่แล้วว่าเพลงที่เราโชว์ไปครับชื่อเพลงว่าอะไร เพลงแรกเพลงแรก
เพลงแรก
อ่า
Limit Break เพลงที่สองนะครับ ยา
เก่งมากเก่งมาก
Limit Break และ Blind Spot นะครับก็เป็นเพลงที่อยู่ในรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ก็สมัยที่พวกเรายังเป็น trainee แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในรายการนั้นมาจนได้เดบิวต์มาถึงวันนี้
อืม
แล้วเนื่องในโอกาสของ The First Concert ของ BUS เนี่ยเราก็อยากจะนำสองเพลงนี้ที่เราแบบเคย perform กลับมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้นี้มันจะเหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะเราเอาเพลงเก่าๆที่เราเคยมีมา perform ใช่ไหมเหมือนกับว่า
อ่า
ย้อนกลับไปในช่วงนั้น ย้อนกลับไปในช่วงนั้นที่เราได้ perform ด้วยกัน วี ที อาร์ เมื่อกี้นี้ก็เป็นในเรื่องของการย้อนเวลาด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ อะไรต่อนะ
อะไรต่อเหรอ อ๋อเป็นไง perform เพลงเนี้ยไม่ได้
อ๋อ
perform มานานแล้วเนาะ
ใช่ ก็ก็ดีนะ
นั่นนะ
แต่ผมบอกเลยนะครับว่า
สนุกสนุกสนุก
การการเอา Limit Limit Break นะกลับมา perform เนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำนะว่าเราเนี่ยเริ่มแก่แล้วนะ
เฮ้ย
อะไรนะ
มันก็ยิ่งตอกย้ำนะว่าเราเริ่มแก่แล้วการที่เอา Limit Break กลับมา perform
ไม่น่าใช่แล้วอันนี้
อ๋อนี่นี่นี่
ไม่ไม่คือครูอาจจะยังแต่เราอาจจะใช่แล้ว
อ่ะ
เออจริงจริงเรื่องนั้นอาจจะใช่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังยังยัง
อย่างนี้เลย
แล้วก็ผมไม่รู้นะคนดูเห็นอะไรตอนนี้แต่ผมมองเพื่อนผมแสบตามากตอนนี้
จริงคือเสื้อแบบว่าโคตร
ไม่
เข้าใจได้
สุดอะ
อะไรนะ
อะไรนะ
แสบตาเหมือนกัน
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 แสบตาเหมือนกันอ๋อ โอเคครับ
อ้าว งั้น
แสบตาก็ถูกแล้วดิเพราะวันนี้เรามา Light the World ไงครับ
เออ
Yeah.
คือชุดเราแสบตาเนี่ยแต่ว่าเข้าตรงเลยมีเลขด้วยนี่
อ๋อ
เฮ้ยคุณ
ไม่รู้มีใครสังเกตไหม
โกหก
ไม่จริงอ่ะไม่สังเกตหรอไม่จริงอ่ะ
เราพูดไงก็เลยนึกได้เออ
อ่ะเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร โอ้โห
มีหลายมีหลายเลขแล้วตอนเนี้ย
มี เดี๋ยวนะแป๊บนะมีมีเป็นล้านเลยเหรอ อ่ะเลขเลขมันคือเลขอะไรมันคือเลขอะไรกับเลขของอะไร
ความหมาย
เลขของเสื้อ
ไม่รู้เรื่อง
เลขของพี่ยงเฮ้ย
พี่ยงพี่ยง
พี่ยง
พี่ยง
ก็ถูกใช่
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นอ่ะอธิบายก่อนอธิบายก่อน
ใช่ครับ คือเลขเนี้ยข้างหลังเสื้อพวกผมเป็นเลขที่มาจากรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival มาจากชุด
สุดตี
ยูนิฟอร์มจาก mission แรกครับผม
อ่า
อ่า
ซึ่ง เลขของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
และเลขของแต่ละคนพี่ยงอ่ะเป็นคนเลือกให้เลย
ใช่
เฉพาะของคนคนนั้นใช่
แล้วก็ไม่ได้เลือกมาแบบอยากจะเลือกก็เลือกนะคนนี้เขาต้องแบบดูตัวเลขมูมูหน่อย
อ่า อ่
Yeah
อ่า
า เขาเรียกว่าศาสตร์ของตัวเลข
เพราะงั้น ใช่เลขของทุกคนเนี่ยมีความหมาย
ใช่
อืม
ซ่อนอยู่นะ
อย่างเช่น
อ่ะดูของของของมาของมาร์กเลขอะไร
อ่ะของพี่มาร์ค อ่ะโชว์โชว์โชว์ มาร์คคริส
มาร์คคริสเบอร์ห้า
number five
ห้า
ทำไมทำไมเป็นเลขห้า
ไอ้เลขเมื่อกี้
โทษครับโทษครับ
เอาเบอร์ห้าเบอร์ห้าเพราะอะไร
คือเลขห้าเนี่ยครับ พี่ยงบอกว่าแปลว่าสติ
ก็คือมีสติเยอะเลยได้เลขห้า
เปล่าตอนนั้นผมเคยถามแล้ว พี่ยงบอกว่าเปล่าเอาไว้คุมไว้ให้มีสติ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อคือแต่ก่อนแต่ก่อนคือ
ก็คือไม่มีเลยเลยครอบไว้
เฮ้ย
เตือน
ไม่แต่ว่ามีหลายคนนะที่มีเลขห้าหันหลังครับหันหลังครับ
มีใครอีกอ่ะ
อ่ะอ่ะไปกันอ่ะหาทางคนหันหลังเนี่ย
ใครอ่ะไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
อะไรผมมีสติตลอด
เฮ้ย
เฮ้ย ผมแค่บังเอิญแบบห้าสิบผมเลขผมอะไรอะ
ห้าสิบฮะห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดใช่ไหม
ห้าสิบเอ็ด ความหมายก็คือเลขห้าบวกหนึ่ง
ได้เท่ากับเท่ากับ
ห้าแล้วก็
แปลว่ามีสติอันดับที่หนึ่ง
ไม่มีไม่มี
โอ้
เลขห้ามีสติอันดับหนึ่ง
อ่ะ
โอ้
ห้าบวกหนึ่ง
เท่ากับ
เป็น
หก
หก
เออแล้วเจ็ดอ่ะ
แล้วหกคืออะไร
แต่พี่ห้าสิบเอ็ด
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นคนที่มีสติเลขห้า ในแบบอันเดียดอันดับหนึ่ง
อ่า
เอาเป็นว่าหลักการพี่
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ
ก็ยังจะไปได้นะฮะ
อ่า
จริง ก็นอกจากชุดที่เราเรียกว่ามีการเขาเรียกว่าความแปลกใหม่มากขึ้นจากตอนสมัยเจ็ดแปดเก้าตอนวันนี้ The First Concert แล้วก็มีอะไรใหม่ๆอีกเหมือนกัน นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในข้อมือของทุกคนนั่นเองฮะ
อ่ะ เฮ้ย
เย้ชูขึ้นมา
เดี๋ยวเว้ย
Light Wristband
ครับ
ครับผม
นะฮะ เอเอ
เอ
อ่า
อยากพูดอะไรหรือเปล่า
เจ๋งมากครับ คือเอาจริงเราเรามี light wristband แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีกิมมิคนิดนึงที่อยากมาเล่นกับทุกคนนะครับ
อืม
นั่นก็คืออยากลองให้ทุกคนทำแบบว่า feel wave นะครับ
เวฟ
ว้า
เวฟยังไงเอเวฟยังไง
ก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้างล่างนะครับ เราก็ไล่ขึ้นไปข้างบนละชั้นนะครับ
อ่า
ให้ทุกคนแบบว่าถ้า light wristband ตัวเองมีไฟขึ้นมานะครับ อยากให้ทุกคนยืนขึ้นหรือทำอะไรก็ได้ให้มันแบบให้ตัวเอง
เวฟ
ใหญ่ขึ้นอ่ะ
เวฟนะ
ใช่
ก็คือ
เหลือนะ
ยกมืออะไรก็ได้
ยกมือ
ก็เดี๋ยวสมมติว่าผมพูดว่าข้างล่างนะทุกคนที่อยู่ข้างล่าง ก็ยกมือขึ้นมานะครับ โอเคไหมโอเค
ไล่ไล่ไล่จากข้างล่าง
ไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน
อ่า
อ่า ก็คือมันจะมีข้างล่าง ชั้นสองชั้นสามใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
โอเค คือพวกผมยังเป็นมือใหม่ด้านนี้นะฮะ ก็ผิดพลาดอะไรก็ขออภัย
โอเคมา ลองดู
อ่ะเอนับอ่ะ
หนึ่งสองสามข้างล่าง
โอ้
Amazing.
ชั้นสอง
โอ้
แล้วสุดท้ายนะครับ หนึ่งสองสามชั้นสามครับ
โอ้
โอ้ ว้าวเจ๋งมาก
พร้อมกันไหมพร้อมกันไหมสักรอบ
เออ
พร้อมกันแล้วมันจะเวฟยังไงอ่ะ
เออ
ไม่ก็ให้เรียงไงหนึ่งสองสาม
อ่า ทีเดียวใช่ไหม
เออเราสามารถ
ทีเดียวทีเดียว
ทำตามทำ
ทำแบบ
เลย
เอออกมาแล้วทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้มานี่ทำมือขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ
ยิบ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 ได้ปะ
เออ
อ่า
เอเป็นคนควบคุมไง
ทำมืออย่างนี้ อย่างนี้ขึ้นไป แล้วทุกคนดูดูสัญญาณมือจากเอนะครับ
มา
ไป
ถ้าถูกผมให้ร้อยหนึ่งนะ
เดี๋ยวคุณนับก่อนนับเข้าให้ให้เขาเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย
โอ้
ได้อยู่
สุดยอดมากน้อง
เข้าใจได้ไงอ่ะ
บอกแล้ววิธีผมอะ
รู้เลยว่าดูการ์ตูนเยอะ
เทพ
อ๋อ
ช่วงนี้อินการ์ตูนนะ
ครับผม
ครับผมก็เฮ้ยเมื่อกี้นะจี้ทุกคนนี่ดูพร้อมมากเลยนะเนี่ยพร้อมไหมพร้อมไหมผมบอกเลยนะ member คนต่อไปที่ทุกคนจะเห็นเนี่ยเขาเนี่ยพร้อมจะวาดลวดโอ้ยวาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือ
เขา
คุณบอกแล้วเหรอ
น้ำน้ำ เขาเนี่ยพร้อมจะวาดลวดลายให้กับทุกคนดูแล้ว
เออ
เออ ทุกคนอยากดูเขาไหมครับโอเคพี่ได้ได้
โอ้
ได้ครับผมว่าพี่เขาก็พร้อมแล้วเหมือนกันวิเดี๋ยวไปโทษทีโทษทีไปเจอเอ้ยไปชมโชว์เราไปกันเลยครับทุกคน
เย้